บุญทองครับประธานหอการค้าจังหวัดน่านครับสวัสดีครับคุณสาธิตครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
อีกท่านหนึ่งคือคุณเดชาสงประเสริฐท่านเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดน่านครับสวัสดีครับคุณเดชาครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านว่าครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
อันนี้ก็ว่ากันโดยว่า หอการค้ามี อะไรที่จะบอกกล่าวหรือว่าอยากจะเสนอแนะยังสังคมบ้านเราว่า จากสภาพของจังหวัดน่านเดิมทีไม่ค่อยมีการพัฒนามากนักเดี๋ยวนี้มีเครื่องบินสองเที่ยวบินเช้าเย็นเมื่อสักครู่ผมสนทนานอกรอบกับคุณสาธิตบอกว่าแหมพี่ เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมกันมากเรื่องสนามบินเรื่องการบินอันนี้มันมีแนวโน้มอย่างไรหรือเราคิดว่าเราจะพัฒนา ต่อไปจากจุดแข็งที่เรามาอยู่คือสนามบินแล้วก็อยู่ประเทศใกล้เคียงอย่างนี้ บ้านใกล้เรือนเคียงเราทั้งสามแขวง รวมทั้งพื้นที่จังหวัดน่านเองเรามีแนวคิดอย่างไรฮะคุณสาธิตบุญทองครับ
ครับเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการบินนะฮะเราพูดเรื่องการบินก่อนก็ต้องยอมรับว่าในอดีตเนี่ยเครื่องบินเมืองน่านเราบินมานานละแล้วก็มีบางช่วงที่หายไปอาจจะเป็นด้วยเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งบ้านเรากำลัง
อืม
เพิ่งโอกาสเพิ่งจะมาถึงนะครับการเจริญเติบโตเพิ่งจะเข้ามา
ครับ
ก็เลยทำให้ ทางนกแอร์เนี่ยได้มองเห็น จุดตรงนี้แล้วก็มีการ สร้างงานในสปป.ลาวใช่ไหมครับและส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็เมืองน่านเองเนี่ยกำลังบูมก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นก็มีเส้นทางบินเนี่ยซึ่งสำหรับผู้ที่มีโอกาสแค่ สองสาม วัน
ครับ
ครับก็ได้มีโอกาสบินมาทางนกแอร์ก็ได้ขยายสายการบินได้ได้ไปเพิ่มไฟล์บินมากขึ้น
ครับ
ก็ทำให้การเดินทางไปมาเนี่ยการจัดสัมมนงสัมมนาต่างๆก็ สามารถมาเช้าเย็นกลับได้สำหรับนักธุรกิจผู้ที่มีความเร่งรีบนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าได้เกิดประโยชน์กับเมืองน่านมากมาย
อืม
ครับอย่างเช่นท่านผู้ว่าอาจจะไปกรุงเทพไปภารกิจนิดเดียวแล้วก็เย็นท่านก็บินกลับมาก็สามารถจะดูแลบ้านเมืองได้
แล้วผมก็สังเกตดูว่ามีเริ่มมีการมาสัมมนาที่นี่มาก ขึ้น
ครับเพราะว่าเมืองน่านเองก็เปิดเปิดเป็นจุดท่องเที่ยวและเป็นเมืองใหม่ซึ่งตอนนี้คนก็จะหนีจากเมืองใหญ่ๆนะจากเชียงใหม่จาก
ใช่ อืม
ลำปางเนี่ยเขาจะหนีมาทางนี้ซึ่งซึ่งเราเองเนี่ยในฐานะเป็นเจ้าบ้านก็ต้องช่วยกันดูแลทางด้านการบริการอื่นๆ
ครับ ถูกด้วยการสัมมนานี่ก็ทำเงินรายได้เหมือนกันนะฮะเยอะเหมือนกันนะฮะ
ครับ สร้างสร้างมันสร้างหลายอย่างนะครับหมายถึงว่าเวลาเรามาจัดสัมมนาครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างน้อย โรงแรมได้ละและโรงแรมเองก็ไปซื้ออาหารใช่ไหมตรงนี้ท้องถิ่นเราก็ต้องเตรียมเรื่องพวกนี้ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ไอ้ผู้ประกอบธุรกิจในจังหวัดน่านเรื่องด้านอาหารเนี่ยมีมากขึ้น
โรงแรม
ถ้าโรงแรมก็มีมากขึ้นตรงนี้ก็ก็เป็นจุดหนึ่งแต่ว่านี่โรงแรมที่จะลงทุนในเรื่องของอ่า ในจุดของห้องประชุมสัมมนาเนี่ยก็อาจจะมีอยู่แค่ สองสาม แห่งแต่ก็ยอมรับว่าได้รับความนิยมมาก
อืม อืม
และส่วนอีกการหนึ่งก็คือการสัมมนาในในสถานศึกษาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งทางภาคของโรงเรียนเนี่ยก็ได้ดึงเอาพวกนี้เข้ามาสัมมนาตามโรงเรียนต่างๆก็มากขึ้นนะครับ
ครับ อืม ในแนวคิดของท่านประธานหอการค้าในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องการค้าเนี่ย มีอะไรที่ท่านคิดว่าน่าจะส่งเสริมให้นักประกอบการนักธุรกิจมาทำลงทุนการค้าในบ้านเราปัญหาอุปสรรค คืออะไรบ้างฮะ
อาจจะเป็นว่าหนึ่งนะครับ ถ้าเรื่องเรื่องของการลงทุนในด้านอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยคงคงจะยังยังเป็นไปได้ยากนะครับ
อืม
แต่เราอาจจะมองว่าในด้านของอุตสาหกรรมอาหาร หรือทำเรื่องของอาหารปลอดภัยเนี่ยซึ่งอันดับที่หนึ่งเนี่ยอย่างท่านผู้ว่าก็ทราบว่าในอดีตที่ผ่านมาสักปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการประท้วงนะครับ มีการปิดถนนนะครับ ปิดถนนเพื่อให้การเข้าออกเมืองน่านเนี่ยไม่ได้
ครับ
มันก็เป็นวิกฤตอันหนึ่งซึ่งทำให้เกิดโอกาส เราได้มองเห็นเห็นเลยครับว่าบ้านเราเนี่ยอาหารไม่พอ
เห็นเลยนะฮะ เห็นเลยอืม อืม
นะเพียงแค่สองสามวันเนี่ยเราเราขาดโอกาสมากแล้วประชาชนเนี่ยอาจจะถึงขั้นถ้าปิดต่ออีกสักวันสองวันนี่ต้องเกิด
แย่เลยครับ
แย่แล้วครับ ความแย่แล้ว
น้ำมันเชื้อเพลิงก็เข้าไม่ได้เหมือนกันครับ
ครับเนี่ยก็เลยว่าเราก็ต้องกลับมามองว่าเอ๊ะเราจะดูแลตัวเองยังไงใช่ไหม
จะออกทางไหนดี
นะอันดับที่หนึ่งก็คืออย่างว่าดูแลตัวเองก่อนในการที่ว่าจะจัดพื้นที่ในการสร้างเรียกว่าทำอาหารเพื่อบริการชุมชนใช่ไหมอันนี้เราเรายังไม่ต้องไปคิดไกลเราคิดแค่ดูแลชุมชนเราก่อน
ใช่ อืม เอาพึ่งตัวเองก่อน
พึ่งตัวเองให้ได้
ให้ได้
นะตรงนี้ตรงนี้ก็
แต่ถ้าพึ่งตัวเองได้นี่ก็ถือว่ามีระบบการผลิตที่ที่มากขึ้นนะฮะ
ครับมีมากขึ้นแต่นี้ถามว่าพื้นที่โดยพื้นที่เราเองเนี่ยมันจำกัดใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ต้องพยายามมาจัดสรรพื้นที่จัดสรรพื้นที่เพื่อให้เราแยกว่าเออเราจะผลิตเป็นพวกอาหารพวกเนื้อสัตว์หรือว่าผักผลไม้ต่างๆเนี่ยอย่างไรก็ต้องอาศัยภาคราชการเข้ามาช่วยในการที่จะมองด้วยความจริงจังแล้วก็การดูแลเรื่องของระบบชลประทานที่จะต้องนำน้ำเข้ามาสู่พื้นที่นาต่างๆไร่สวน
อืม อืม พูดง่ายๆแนวความคิดของคุณสาธิตคือทำยังไงให้มีการโซนนิ่งจัดที่ดินให้มันเหมาะสม ตรงนี้ปลูกพืช
ครับ
ตรงนี้ทำโรงงานตรงนี้เลี้ยงสัตว์
ครับ ครับ
แล้วก็ทำระบบชลประทานทำน้ำให้ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยพื้นที่เจ็ดล้านไร่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ป่าสงวนเยอะ
ป่าเขาครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่พื้นที่ราบของเราก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งนะครับ
ก็มีครับมีครับมีครับ
ครับ ในเรื่องของการการค้านะฮะท่านประธานหอการค้า เวลานี้เศรษฐกิจเป็นยังไงเดี๋ยวถามท่านก่อนผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องนี้เท่าไหร่
คือช่วงช่วงนี้เศรษฐกิจผมถือว่าก็เติบโตตามตามสภาวะของประเทศนะก็คือเติบโตตามตาม
ดีไหมช่วงเนี้ยแนวโน้มดีไหม
ก็ถ้าถ้าเทียบว่าดีไหมช่วงนี้ช่วงนี้อาจจะเติบโตแต่ว่าจะต่ำหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงของฤดูกาลนะครับมันก็เป็นหน้าฝนเป็นอะไรตรงนี้ก็การจับจ่ายใช้สอยก็จะลดลงคนก็จะไประแวดระวังเรื่องอื่นมากกว่านะครับก็แต่ก็จะถือว่าโตไหมก็โตตามสภาพเศรษฐกิจของโลก
อ่า อืม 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 ถ้าวิเคราะห์ดูแนวโน้มเศรษฐกิจจังหวัดน่านปีหน้าเอาปีหน้าฟันธง
ปีหน้าผมว่าก็น่าจะดีขึ้นกว่าปีนี้ยังไงคือเมืองน่านเนี่ยเป็นเมืองที่กำลังเปิดเปิดตัวนะครับจะมีนักท่องเที่ยวเอ่ยมีอะไรขึ้นมาแล้วก็เมื่อมีการการหมุนเวียนของเงินตรงนี้มากขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจมันก็จะดีไปตามเพราะคนเอาเงินเข้ามาใช้คนท้องถิ่นก็จะมีเงินใช่ไหมครับพอคนท้องถิ่นมีเงินก็จะเอาเงินออกมา
อืม อืม คุณสาธิตคิดว่าอะไรเป็นจุดแข็งสำหรับคนที่จะมาลงทุนในจังหวัดน่านอะไรที่ในฐานะที่เป็นคนเมืองน่านในฐานะที่คลุกคลีกับผู้ประกอบการเนี่ยอะไรที่เป็นจุดแข็งจุดขายเอาง่ายๆเนี่ยนะฮะของเมืองน่าน
จุดขายเราคงจะเป็นเป็นพวกวัฒนธรรมเป็น
อืม
ธรรมชาตินะซึ่งตรงเนี้ยก็เราจะต้องมองดูว่าเราจะทำยังไงให้
อืม
ให้จุดขายพวกนี้เป็นจุดแข็ง
อืม
เราจะต้องมามีการบูรณะหรือว่าต้องเข้าไปใส่ใจกับมันมากขึ้นแล้วก็สร้างความเข้าใจกับกับคนรุ่นใหม่
อืม อีกอันหนึ่งที่ผมเสริมนิดนึงนะครับ คือคนเมืองน่านผมว่าน่ารัก แล้วก็เป็น คือคนที่มาเมืองน่านส่วนใหญ่จะชมเรื่องของนิสัยคนเมืองน่านเขาบอกดี เป็นนิสัยเรียบร้อยต้อนรับคนนะครับ อันนี้ฟังจากแขวงที่มาก็ชมเชยเหมือนกันว่าเอ๊ะ และอีกอย่างที่คุณสาธิตพูดถึงเรื่องของศิลปวัฒนธรรมก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วอะไรที่มันเป็นปัญหา อุปสรรคต่อการลงทุนบ้างมีไหมฮะ ถนนหนทางไหม
อุปสรรคเอง ก็อาจจะเป็นเรื่องของลักษณะว่าถ้าเราลงทุนใหญ่เกินไปนะครับกำลังซื้อมันก็มาเป็นช่วงใช่ไหมอาจจะเราจะต้องมีทุนรอนที่
อืม
ที่มากพอที่จะยืนรอเวลา
อืม
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวมันก็เป็นฤดูกาล
อืม
และคนในท้องถิ่นเองนี่ก็อาศัยจากภาคราชการเป็นซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมงบส่วนหนึ่งเนี่ยจะมาจากการงบส่วนกลางที่เข้ามาจับจ่ายก็อย่างพวกเงินเดือนข้าราชการอะไรเงี้ยท่านจะเห็นว่าใน
อืม นี่เป็นหลักเลยฮะเป็นหลักเลยเมืองน่านครับ
เป็นหลักเป็นหลักเลยตรงนี้คือเป็นหลักเนี่ยถึงบอกว่าเราจะเอาเงินจากคนอื่นเราจะทำยังไงพวกเราก็ต้องช่วยกันในการที่จะประชาสัมพันธ์ช่วยกันในการที่จะดูแลเพื่อจะดึงคนให้มามีความประทับใจแล้วกลับมาเที่ยวอีก
อืม อืม
ใช่ไหมเพราะว่าบ้านเราเนี่ยยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังใหม่และยังบริสุทธิ์แต่ว่าบางครั้งอีกหลายๆจุดเราก็ยังไม่ได้เปิดแต่ผมว่าค่อยๆเปิดอย่างนี้ก็ดีเพราะถ้าเกิดเราก้าวกระโดดโตเร็วมากเกินไปเนี่ยคนที่มองเห็นก็คือคนที่มีทุนใช่ไหม
อืม ปัญหาจากพวกผู้ประกอบการอย่างพวกบริษัทข้ามชาติมาตั้งร้านค้าอะไรนี่คุณสาธิตมองยังไงฮะ อย่าง เทสโก้ โลตัส ในอนาคตมีแน่ เขตการค้าเสรีอาเซียนเนี่ยนะฮะ ในฐานะที่เป็นเจ้าของ ผู้ใหญ่เป็นคนไทยที่ประกอบการค้ามา แล้วมันมากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้เนี่ย มีข้อแนะนำอะไรไหมฮะ ว่าเราจะสู้เขาได้ไหม เราจะทำยังไงที่จะจะสู้เขาได้ในสถานการณ์ที่ผมได้เรียนว่าเศรษฐกิจเสรีที่ว่าเนี่ยนะครับ อย่างจะมีร้านพวกสะดวกซื้อเข้ามามากขึ้น ไปทำลายในเรื่องของร้านโชห่วย หรือร้านในชุมชนตำบลหมู่บ้านท่านผู้ฟังก็ฟังกันอยู่ตอนนี้หลายอำเภอด้วยกันอีก ในฐานะที่เป็นประธานหอการค้าเนี่ย มีแนวหรือว่าคิดว่าจะทำอย่างไรดีกับการ เอา เอาไม่เรา เราไม่คัดค้านแต่เราจะแข่งขันกันยังไง
ก็แข่งขันเราก็คงยอมรับว่าเหนื่อยนะครับเพราะว่าในในโดยภาพรวมได้เห็นว่าด้วยศักยภาพเนี่ยเขาใหญ่มากนะครับใหญ่เขามีพันธมิตรเยอะมีทุนรอนที่มากมายนะครับเพราะตอนนี้เราเองในร้านท้องถิ่นเนี่ยคือมันจะแบ่งร้านอยู่ประมาณสักประมาณสามระดับก็คือร้านโชห่วยร้านขนาดกลางแล้วก็ร้านขนาดใหญ่
อืม อืม ครับ อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าในอนาคตในการแข่งขันเนี่ยร้านที่จะจะแย่ที่สุดก็คือร้านขนาดกลาง
อืม
ถูกไหมเพราะร้านขนาดกลางเนี่ยจะต้องจะต้องแข่งขันกับร้านขนาดใหญ่
ต้องแข่ง
ใช่ไหมมันจะแข่งยากแต่นี่ไอ้ร้านขนาดเล็กนี่ไม่ได้แข่งกับใครแข่งกับตัวเองเพราะฉะนั้นการที่เขาจะมาบริหารสินค้าเนี่ยเขาจะอาจจะเอาร้านจากร้านระดับกลางหรือร้านระดับใหญ่ก็ได้
ต้องแข่ง อืม อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ร้านในหมู่บ้านในอะไรเนี่ยมันก็จะอยู่ได้แต่ร้านกลางๆนี่ต้องปรับตัวเยอะมากนะครับจะต้องสรรหาสินค้าจะต้องหาตัวเองให้พบว่าเราควรจะยืนอยู่ตรงไหนหรือมีความแตกต่างจากเขาอย่างไร
อืม ครับ
นะครับตรงนี้แล้วก็เรื่องของการทำราคา มันก็ต้องเหนื่อยเพราะตอนนี้ทุกคนเนี่ยกำไรจะต่ำมาก
อืม
แต่เราต้องมาหาว่าเราจะเอากำไรจากตรงไหนมา
ครับ
หรืออาจจะต้องหาตัวอื่นเข้ามาเสริมให้มากขึ้นแต่นี่ก็ยอมรับว่าเหนื่อยครับเหนื่อยแต่ก็ต้องรีบปรับ
ครับ แต่ถ้าเป็นร้านชุมชนเล็กๆในหมู่บ้านผมคิดว่าไม่มีผลกระทบเท่าไหร่
ครับตอนนั้นผลกระทบน้อยมากครับน้อย
เพราะว่าพี่น้องส่วนใหญ่ก็จับจ่ายใช้สอยกันปฏิสัมพันธ์กันกันในหมู่บ้านรู้จักมักคุ้นกัน
ครับ
บางทีก็เซ็นกันไว้ก่อนก็ยังได้
ครับอันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
แต่ถ้า แต่ถ้าเป็น เป็นร้านค้ากลางๆใหญ่ๆนี่มันติดราคาเลย อันนี้ต้องสู้กันหน่อย แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมก็คิดว่าพี่น้องชาวน่านก็เตรียมตัวกันไว้อยู่แล้วนะครับ ที่จะเข้าสู่ระบบการค้าเศรษฐกิจเสรีนะครับ เพราะว่าเราก็ค้าขายกันอย่างเสรี เราไม่เป็นการผูกมัดหรือผูกขาดใดๆนะครับ ใครผู้ที่ได้ประโยชน์คือพวกเราคือผู้บริโภคแล้วก็ผู้ประกอบการด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังทางท่านประธานสภาอุตสาหกรรมคุณเดชาสงประเสริฐ พูดถึงเรื่องอุตสาหกรรมกับเมืองน่านเนี่ยหลายคนบอกเอ๊ะมันมีอุตสาหกรรมเหรอ
ในจังหวัดน่านเนี่ยนะครับท่านว่าครับเอ่อเราเป็นจังหวัดที่มีอุตสาหกรรมเพียงแต่ขนาดเล็กนะครับขนาดกลางและขนาดใหญ่นี่ไม่มีเลย
อืม
อุตสาหกรรมส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการเกษตร
ครับ
นะครับ อุตสาหกรรมการเกษตรเอ่อถ้านับไปแล้วเนี่ยโรงงานในอุตสาหกรรมเอ่อโรงงานในจังหวัดน่านนี่มีเยอะนะครับ มีหลายร้อยโรงงาน แต่ว่าเอ่อที่ทำการผลิตจริงๆเนี่ยกลับมีน้อยมาก
ครับ
ครับ
อันนี้น้อย
น้อยครับ
แต่ว่าแต่แนวคิดถ้าเกิดว่าถ้ามองในแง่อุตสาหกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นการสร้างงานนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะนำเงินรายได้เข้าจังหวัดเนี่ยในฐานะเป็นประธานอุตสาหกรรมมีแนวคิดในการส่งเสริมที่จะให้มีอุตสาหกรรมระดับเล็กๆหรือระดับครัวเรือนหรือระดับกลางๆที่เขาเรียกว่า เอส เอ็ม อี เป็นการลงทุนขนาดเล็กๆอย่างนี้เนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมเคยเคยมีการพูดจากันไว้แค่ไหนอย่างไรฮะ
จริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดภาคการผลิตขนาดเล็กเพื่อเพื่อใช้ภายในจังหวัดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่เคยทำหรือว่าทำไม่สำเร็จก็คือการเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบนะครับ เราเพียงแต่ผลิตปัจจัยการผลิตผลิตออกมาแล้วก็ส่งออก แล้วก็ไปให้คนอื่นทำมูลค่าเพิ่มแล้วกลับมาขายเรา
อืม อืม
นะครับไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นมันเป็นจุดด้อยมากๆนะครับ
อืม
มากมากว่าทำไมเราไม่หาแนวทางในการเพิ่มเพิ่มผลผลิต อาจจะเป็นปัญหาเรื่องที่ว่าเราห่างห่างไกลกับปัจจัยการผลิตอื่นๆใช่ครับ
เพิ่มมูลค่าใช่ไหมฮะในความหมายนี้อย่างเช่นถ้าถ้าปลูกกะหล่ำปลีเราควรจะมีโรงงานเก็บกะหล่ำปลีทำกะหล่ำดองอะไรอย่างนี้หรือทำกิมจิอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะใช่ไหมฮะในความคิดตรงนั้น
ตัวอย่าง ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่าผักกาดดองที่เราที่เรารับประทานอยู่เนี่ยไอ้ยี่ห้อหนึ่งดังๆเนี่ยนะครับเขาใช้วัตถุดิบจากจังหวัดน่านเนี่ยประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมดของเขา
เขาเอาเราไป
เขาเอาเราไป แต่เขาไม่ได้เอาเราโดยตรงนะครับ
แต่ แต่ว่าเราเราไม่ได้มูลค่าตรงนั้นเลย เราเป็นผู้ปลูกอย่างเดียว
มี มีบริษัทจากจังหวัดอ่างทองเนี่ยมารับซื้อผักที่เราดองไว้
อืม
นะครับ แล้วก็เอาไปตัดแต่ง และถึงจะไปส่งให้กับโรงงานนั้น
อืม อืม
นะครับ ซึ่งหมายความว่าเราถูกกินไปสองทอด
อืม
แม้กระทั่งเราส่งโรงงานที่เป็นแบรนด์นั้นเลยเนี่ยเรายังทำไม่ได้เลย ต้องมีบริษัทจากอีกจังอีกที่หนึ่งเนี่ยมารับซื้อจากสหกรณ์การการเกษตรของเราเนี่ยที่ดองไว้แล้วนะครับ มันเป็นสองทอดเลยนะครับ
โดยสรุปคือถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมที่จะส่งเสริมก็ต้องมาดูตัวทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเช่น พวกผลผลิตที่เราผลิตได้อย่างเช่นพริก พวกข้าวโพด พวกข้าว พวกเป็นอะไรนะฮะ พวกกะหล่ำปลีผักกาดอย่างเงี้ย แล้วเรามา by product คือมาทำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น อันนี้น่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นแนวโน้มในทางที่ดี แล้วก็อุตสาหกรรมที่เป็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมมีอะไรจะส่งเสริมไหมฮะว่ามาเลยมาลงทุนเลยเราพร้อมอยู่แล้ว
มีอย่างยิ่งครับ แล้วก็ในส่วนของสภาเองเนี่ยก็มีหน่วยงานที่จะรองรับแล้วก็ให้ความรู้นะครับ กรมโรงงานอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมเอง หรือว่าหน่วยงานที่ทำการวิจัยเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าการของสินค้าเนี่ย ถ้าถ้าผู้ผู้ประกอบการรายใดนะครับ ที่มีความสนใจหรือว่าอยากจะศึกษาเนี่ยที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดน่านก็มีความยินดีนะครับ ที่จะให้คำปรึกษาหรือว่าให้คำแนะนำในการที่จะติดต่อกับหน่วยงาน
อืม
ต่างๆพวกนั้นนะครับ
ครับ เดี๋ยวไปมีอะไรอีกเล็กน้อยฮะอยากให้คุณสาธิตบุญทองในฐานะประธานหอการค้าลงมีอะไรที่จะฝากไปยังท่านผู้ฟังบ้างครับเชิญเลยนะฮะ
ก็จะฝากว่าเราเนี่ยต้องไอ้ผู้ประกอบการทั้งหลายเราต้องปรับตัวเพื่อจะรองรับไอ้เศรษฐกิจที่จะมาในปี ห้าห้า ใช่ไหมครับในปี ห้าแปด ห้าแปดนะครับ
ห้าแปด
เอ ซี ในปี ห้าแปดซึ่งตอนนั้นการค้าเสรีจะจะมีความเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเริ่มศึกษาเรื่องของกฎระเบียบนะครับในการที่เราจะค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่าปรับตัวในเรื่องของการประกอบธุรกิจไม่ว่าเป็นด้านการบริการเลยเราอาจจะต้องมีการพัฒนาคุณภาพของบุคลากร
ครับ
นะครับเพื่อรองรับตรงนี้ไม่ว่าอย่างที่ท่านผู้ว่าพูดเรื่องของภาษา
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยเราเราต้องปรับแล้วก็การค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราอาจจะต้องทำให้ถูกต้องกันมากขึ้นนะครับการปฏิบัติตามกฎหมายเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องภาษีอากรเรื่องต่างๆเนี่ยซึ่งเราสามารถจะคืนได้เราจะอะไรอีกหลายๆอย่างซึ่งตอนนี้ก็ต้องศึกษาให้มากขึ้นเพราะว่าทางทางด่านเองเลยเองเนี่ยก็คงจะต้องเขาไม่ใช่เข้มงวดคืออาจจะต้องเอากฎระเบียบออกมาคุยกันมากขึ้นเพื่อให้การค้าในลื่นไหลนะครับเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆอีกเรื่องก็คืออยากจะฝากในเรื่องของการที่จะดูแลผู้ที่จะมาเยือนนะครับเราเราต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีอย่างที่ท่านว่าคือ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ให้ทราบว่าเวลาเขาเข้ามาแล้วเนี่ยต้องทำไงให้เขาประทับใจ
ครับ
ไม่ใช่มาถึงปุ๊บกลับไปถึงโอ้ไม่มาอีกแล้วเมืองน่านเนี่ยผมบางทีฟังบางครั้งเราเรามีหลายๆคนเราก็พยายามแก้ต่าง พวกเราเองเนี่ยอย่าอย่าฉกฉวยคือตีหัวเข้าบ้านนะครับเนาะ
ครับ
อย่านึกว่าเขาจะมาครั้งเดียวเขาไม่มาอีก
ครับ
แต่เราจะทำไงให้เขามาแล้วมาว่าปีนี้มาตรงนี้ ปีหน้าเราจะมาที่อื่นเขาจะแพลนไว้เป็นปีเลยว่าหนาวนี้เราไปนี้ที่นี่นะครับมาเที่ยวอำเภอนี้แต่หนาวหน้าเราไปเที่ยวอำเภอหนึ่งแต่พวกเราซึ่งเป็นก็ต้องเข้าใจกันเหมือนกับทางทททที่เข้ามาช่วยเราในการที่จะพัฒนาตรงนี้แต่แต่พวกเราเองเนี่ยอาจจะมองถึงผลประโยชน์มากเกินไปคือบอกว่าถ้าเราเข้ามาแล้วชุมชนไม่ช่วยกันดูแล
ครับ
ชุมชนก็จะเกิดการแตกแยกก็จะเกิดการชิงดีชิงเด่นบ้างตัดราคากันบ้างอะไรบ้างแต่ตรงนี้ก็ถามว่าเราจะทำยังไง
ครับ เลยพากันพากันขาดทุนไปเลย
ครับก็ตรงนี้ก็ฝากไว้เยอะ
เดี๋ยวขออนุญาตเสริมคุณสาธิตนิดนึงนะครับเอ่อเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ คุณเดชาฮะ
เอ อี ซี เนี่ยมันเป็นเขตเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจอาเซียนไม่เพียงแต่เฉพาะในเรื่องการค้านะครับ เราจะต้องเตรียมตัวแม้กระทั่งในเรื่องของเรื่องแรงงาน เพราะว่าเขตเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยมันจะเป็นการ รวมเขตเศรษฐกิจเป็นหนึ่งเดียวทั้งทั้งเรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคมการค้าการลงทุนแรงงานอาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเตรียมตัวเราต้องเตรียมทุกๆด้าน
ครับ
การที่การที่ท่านผู้ว่าได้ได้เปิดเรื่องการวงกลมเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นการเริ่มแนวทางที่ถูกต้องเลยก็คือว่าเราจะต้องศึกษาซึ่งกันและกัน
อืม
นะครับ เราจะต้องไปดูเขาเขาจะต้องมาดูเรา
เรามีเพื่อนแล้ว
ครับ
ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าเราเองก็ไม่ได้เร็วไปกว่าประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ในอาเซียนด้วยกันนะครับ เขามีความรู้เรื่อง เอ อี ซี